เอาละครับเกมเริ่มศึก ยูโร 2024 ในนัดชิงชนะเลิศนะครับจำลองแมตช์การแข่งขันผ่าน Channel YouTube เก่ง PC Gamer เราทำที่ในการฝึกภาคบรรยายครับคู่นี้แข่งจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมนี้เวลา 02:00 นนะครับ ครับดูว่าจะเป็นอย่างไรในแมตช์จำลองของเรายามาลให้กับดานิเอลโมสเปนลุยใส่อังกฤษก่อนเลยนะครับดานิเอลโม ขวางมา ในแดนของอังกฤษคืนเลอนมองให้กับคาวเจอฟเดนบีบอัพเสียบอลแล้วครับให้กับอังกฤษแล้วไลส์ฟเดนเจอบีบเร็วต้องลุกชอช่วยอาครับชิงมาทางซ้ายแต่ไม่รู้กันครับบอลเลยมาถึงเลนมองบอลของสเปนใหม่ครับคาวาคาว เชื่อมกับลามินยามาลแล้วให้ที่โรดี้ไปที่ฟาเบียนลุยเลยครับฟาเบียนลุยเลือกถึงโมราต้าซัดติดบล็อกของจอห์นสโตนแล้ววิลเลียมยังได้อยู่แล้ววอลเกอร์ โอ้ช่วยกันตั้งแนวรับในการป้องกันเกมรุกของสเปนครับฝั่งของอังกฤษ โรดี้จับยาวแล้ว โควิเมโน แย่งได้แล้ว วอลเกอร์ วนแล้วครับมาตั้งใหม่ฝั่งของอังกฤษแล้ว ฉีกมารับบอลทางซ้ายลูกชอ บอลของโฟเดนมาต่อเบลลิงแฮมถูช่องเอากับซาก้าโอ้โหสอดมาจากด้านหลังของคูคูเรยาซาก้าดึงหลอกแล้วให้กับแฮร์รี่เคนครับโอ้โหไปช้าครับเจอคูคูเรยามาเอาแล้วโอ้โหเกือบจะเคลียร์ไม่ดีอูไนซิมอน วางแก้ใหม่มาทางซ้ายฝั่งของคูคูเรยา โอ้โหนี่ไล่ กดดันพื้นที่ฝั่ง แต่ละทีมนี่โอ้โหเล่นกันรวดเร็วเลยนะครับเบลลิงแฮม ดึงจะมารอซาก้าได้เติมเจอกับคูคูเรยาครับโยกเข้าซ้ายซาก้ายังหาช่องอยู่รับยิงโอ้โหมีจังหวะแฉลบครับไปเข้ามือของอูไนซิมอน หรือว่าได้ทักทายแต่ว่าสุดท้ายก็แนวรับสเปนก็บล็อกป้องกันไปได้นะครับ บอลของอังกฤษได้คอบบี้เมโนเสียให้กับฟาเบลุยส์โมราต้า ถึง นิโกวิลเลียมส์ ให้กับโคคูเรียถึงฟาเบนลุยส์ เล่นกับวิลเลียมส์มาโอ้โหหนีตาราซาก้ามาได้ครับ ไปถึงเส้นหลังเจอวอลเกอร์ขวางแล้วบอลที่ฟาเบนลุยส์คูคูเรียจะเปิดติดคอบบี้เมโนครับบอลย้อนของอังกฤษแฮร์รี่เคนไหลให้กับเบลลิงแฮมดูวิ่งเต็ม speed เจอกับลาปอร์ตี้ตามมาเบลลิงแฮมในเขตโทษได้แล้วครับจังหวะสุดท้ายของเบลลิงแฮมเราเลือกมาที่เมนูครับโอ้โหยิงแล้วไป super save ของไนซิมอนครับโอ้โหสเปน เกือบจะโดนอังกฤษ ชิงขึ้นนำไปก่อนแต่ว่าโอ้การเซฟของโอเนซิมอนสำคัญเลยนะครับครับเราจะย้อนคืนบ้าง คาวคาวอย่างนี้โฟเดนมาได้ยามาลจ่ายไม่ดีครับติดมาเกฮี อังกฤษมาเซตบอลกันใหม่เดคไลส์มองไปข้างหน้าเจอโรดี้เบียดแล้วหลักยังดีอยู่ถึงซาก้า เจอคูคูเรย่าผ่านไปไม่ได้ครับแล้วเสียไว้กับสเปนฟาบิลุยส์ ลุยเล่นกับวิลเลียมโอ้เล่นกันเร็วมากนะครับ2ทีม พอจะมาเร่งสเปนเจออังกฤษบีบก็มีเสียบอลง่ายเหมือนกันแล้วซาก้าโยกจะหนีคูคูเรย่าเจองัดก่อนแล้วผู้สินให้ฟาวล์ครับช็อตนี้ ไป ต้องเจอกันทั้งเกมนะครับทั้งคูคูเรย่ากับบูโยซาก้านะครับ ฟรีคิกของอังกฤษครับ ขอสั่งแรงสามฝั่งของอูไนซิมอน โอ้เป็นเกมคู่ชิงที่มาเปิดเกมแรกใส่กันเลยนะครับในช่วง 30 นาทีแรกแล้วฟรีคิกของอังกฤษหยอดเข้ามาติดกำแพงแล้วสุดท้ายออกมาคว้าไว้ได้ครับอูไนซิมอน โอ้โห31 นาทีเศษครับยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ ที่โรดี้ เลือกโมราต้าไปช้าเขาไม่โนถูกแย่งได้เร็วครับแล้ววอลเกอร์ให้ที่เบลลิงแฮมแฮร์รี่เคนดีถึงโฟเดนให้ที่แฮร์รี่เคนแล้วเบลลิงแฮม มีเมนูที่ประคองอยู่ด้านหลังให้สั้นๆกับซาก้าพลิกไม่ได้ถึงเดคไลส์จะฝ่า2ด่านแฮร์รี่เคนมาช่วยครับไปไม่รอดครับเลนมองบอลของสเปนยังคืนกลับมาได้เข้าข่าว พลิกหนีแล้วเลือกดานิโมโอโมตรงกลาง กับวิลเลียมซีหุบเข้ามาด้านในครับมีชูมือขอฟาเบลุยส์แล้ววิลเลียมหักย้อนกลับมาถึงดานิโมจ่ายโอ้โหติดจอห์นสโตนก่อนสเปนยังได้อยู่ โรดี้บอลถึงฟาเบนลุยส์แล้วดานิโมโยกมานิโกวิลเลียมสาอะไรครับอังกฤษแย่งคืนกลับมาได้ จอห์นสโตนเจอบีบครับต้องคืนตั้งที่วอลเกอร์ หนีหาช่องใหม่ทางขวาครับที่บุกโยซาก้าทะลุช่องมาครับแฮร์รี่เคนฉีกมาอยู่ทางฝั่งขวาแล้วมีลุคชอที่เข้ามาคนเดียวดูเคนเล็กๆแล้วเปิดมาเสาสองแล้วเสร็จเลยครับโอ้โห1-0ครับลุคชอที่สวนมาจากด้านหลังแล้วทำประตูให้กับอังกฤษขึ้นนำไปก่อนครับทีที่42ครับโอ้โห เป็นเกมที่สวนกลับมาของอังกฤษครับแล้วแฮร์รี่เคนต้องชมครับ เขาเป็นคนที่ หาตำแหน่งพื้นที่ได้ยอดเยี่ยมแล้วก็เปิดบอลได้แม่นยำครับแฮร์รี่เคนโอ้นี่ตักข้ามแนวรับสเปนมา3คนเลยครับที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นลูกชอที่โอ้อ้อมมาจากด้านหลังครับ ไม่ทันครับคาวโอ้1-0ครับอังกฤษ ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับโอ้โหเราเป็น ประตูสำคัญในช่วงน่าจะท้ายๆครึ่งแรกด้วยครับนาทีที่42ครับมีประตูเกิดขึ้นแล้วครับในเกม จำลองแมตช์การแข่งขันคู่ชิงยูโร 2024 ครับเป็นอังกฤษออกนำไปก่อนแล้วครับ โอ้โหดูสเปน มาเสียประตู ให้กับอังกฤษก่อนด้วยครับแล้ว ลูกชอครับดูจะได้ใจเพิ่มไหมครับอังกฤษโฟเดน เล่นกับลูกชอแต่ว่าโรดี้ตามมาแย่งคืนกลับไปได้ครับสเปนเลนมอง บอลไปตั้งใหม่ครับที่ลาปอกแล้วผู้สินเป่าจบ ครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหเป็นอังกฤษครับที่ นำทีมชาติสเปนอยู่1-0นะครับมาได้ประตูสำคัญในช่วง ท้ายครึ่งแรกจากลูกโมงครับของลูกชอนะครับเดี๋ยวเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวครับจะกลับมารับชมทุกคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังนะครับอีก45นาทีครับดูว่าจะแก้เกมกลับมาสู้กันอย่างไรนะครับในฝั่งของสเปนแล้วก็อังกฤษแล้วครับ รายละเอียดต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเกมที่ เล่นกันได้สุขมากในครึ่งแรกแม้จะมีประตูเกิดขึ้นเพียงประตูเดียวก็ตามนะครับ ดูว่าหลุยส์เดลาฟูเอนเต้จะแก้เกมอย่างไรฝั่งของสเปนแล้วก็รวมทั้งเกเรตซอกเก็ตของอังกฤษด้วยนะครับอับดูบอลสเปนขึ้นมาใหม่ ดานิโมโอโมดูช่องมาครับถึงโบราต้าแล้วครับเราดูเจ้าตัวอยู่เจอลูกชอบางช่องทางให้คืนมาที่ยามาล บอกมาเข้าทางโรดดี้ยิงฉลับโอ้โห เมื่อไปตรงตัวของทางด้านพิกฟอร์ดแล้วครับ โอ้ออกบอลด้วยซ้ายขึ้นมาใหม่ครับอังกฤษแล้วโฟเดนเก็บไม่ได้สเปนขึ้นมาขึงอังกฤษใหม่ฟาบิลุส มีคูคูเรีย ประคองอยู่ซ้ายโอโมเล่นกับฟาบิลุสก็ยังเล่นตามสายแล้วหาช่องเจาะได้ครับที่วิลเลียมโอ้โหเจอวอลเกอร์ยังได้อยู่โมราต้ามีแถว2ฟาบิลุสลบมาที่ดานิโมโอโมขึงใหม่ครับโยกมาเข้ามาเข้าขวาแปะคืนที่ดานิโมให้ข่าวว่าข่าวแล้วพลิกหาช่องจนได้ครับยามาบูยิงซ้ายมาที่จอสตูนอังกฤษที่ตั้งโซนรอสวนอยู่แล้ว เมนูให้กับเบลลิงแฮมต้องรอซาก้าเติมแล้วมีเคนมาช่วยก่อนเลยครับแฮร์รี่เคน ไม่ฝืนย้อนคืนบูโยซาก้าลำช่องถึงโคบี้เมนูให้มาที่เบลลิงแฮม ขวาที่ซาก้ากลับมาที่จูเบแฮมรับโอกาสของแฮร์รี่เคนครับโอ้โหมาบล็อกไว้ได้ทันครับเวลาป๊อกรับแถว2มูเก็บไม่ได้ เป็นฝั่งสเปนแกออกมาได้ที่ วิลเลียมส์โอ้โหเราดูมาเล่นกับโมราต้านิโกวิลเลียมส์วิลเลียมเล่นกับดานิโมโอโมไฮมาวิลเลียมโอ้โหหนีวอลเกอร์มาได้ครับเราได้ล้อเป้าวิลเลียมส์ซ้ายโอ้โหดูครับว่าความเร็วของทางด้านนิโกวิลเลียมส์มาตีเสมอให้กับสเปนได้ครับเป็น1-1ครับโอ้โห นี่ครับต้องระวังครับริมเส้น สปีดความเร็วของนิโกวิลเลียม คายวอลเกอร์ก็เอาไม่อยู่แล้วก็ไปเสียเหลี่ยมแล้วพลาดนิดเดียวแล้วนี่ครับเจอเล่นงานเลยโอ้กลับมาตีเสมอได้ครับทีมชาติสเปน หลุยส์ เดลาฟูเอนเต้ครับมาสี่หน้า หลังจากที่โดนอังกฤษนำไปก่อนช่วงท้ายตอนนี้กลับมาเสมอกัน1-1ครับโอ้โหสมกับเป็นเกมคู่ชิงศึกยูโร 2024 อย่างแท้จริงเลยนะครับ น่าจะสนุกมากขึ้นมีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับ มีขยับเปลี่ยนฝั่งของสเปนครับจะส่งเฟร์ราน ตอเรสลงมาแทนลามินยามาครับแล้วอังกฤษครับ เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแทนคอบบี้เมนูครับนาทีที่ 63 นะครับ เปลี่ยนแก้พร้อมกันเลยครับอีกทีมส่ง แนวรุกริมเส้นลงมาเฟร์ราน ตอเรสส่วนอังกฤษครับ ถอด เจ้าหนุ่มมาซันโคบี้เมนูครับที่ทำงานได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ส่งอเล็กซานเดอร์โนลงมาแทนในแดนกลางครับ เข้าข่าวดูบอลของโอโม โมราต้าครับเฟร์ราน ตอเรสมาใส่สัมผัสบอลดวลกับมาร์คเคฮีแล้วเคฮีบอกไม่ให้ผ่านแล้วสุดท้ายเข้ามาถึงแล้วมีมาสอนแล้วครับโอ้ลูกชอ โอ้ต้องเข้ามาช่วยเลยครับ สถานการณ์ แล้วเปลี่ยนอีกหนึ่งครับสเปนเป็นเมริโน่ครับมาแทนฟาเบนลุยส์ครับตอนนี้ตีเสมอได้ก็จะ แก้เกมในแดนกลางแล้วจะแซงอังกฤษให้ได้ครับสเปนดูว่าจะทำได้หรือไม่ ถูลูกเตะมุม เดียวโมเปิดมาแล้วได้สะบัดโอ้โหลุนมองชนขาดครับจะซับจะไป super save ครับโอ้โหดูพิกฟอร์ด โอ้เกือบจะนำ 2-1 สเปนแต่ว่าตัวนั้นพิกฟอร์ดครับพุ่งเซฟไปได้ โอ้ดูจังหวะขึ้นโมงของลุนมองแล้วบอลกระดอนมาในเข้าทางโอ้โหจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนั้นพิกฟอร์ด โอ้ช่วยอังกฤษไว้ได้ครับยังเสมอกันอยู่ 1-1 ครับ สถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนชัดเจนครับกลายเป็นสเปนที่ ตีเสมอได้แล้วกลับมาเร่งเกมมุ่งมั่นจะแซงอังกฤษครับที่วิลเลียมมาเองเลือกที่โมราต้าแล้ววอลเกอร์มงฉีกมาทางด้านขวาครับจุลแฮมมาช่วย เกมรับลงบอลได้อังกฤษใหม่ที่อเล็กซานเดอร์โน ไปเร็วไม่ได้ครับเล่นกับซาก้าริมเส้น ย้อนกลับมาที่ไววอลเกอร์ ดูฝ่าเองแล้ววอลเกอร์เล่นกับแฮร์รี่เคนเคนขวามีซาก้าที่ขออยู่บังเหลี่ยมนี้ โคเรียไปแซะจากด้านหลัง บอลหลุดเท้าไปแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับซาก้าแล้วดูสเปน ก็เร่งก็พัดเหมือนกันครับติดจอห์นสโตนบอลอยู่ที่เดคไลส์ ไหลใส่มาโฟเดน แฮร์รี่เคนจ่อให้กับซาก้าครับโอ้โหแล้ว คูคูเรย่านี่ดักแม่นแล้วนะครับ จับจังหวะของเคนกับซาก้าไว้ได้ นิวโม โอ้โหมีโมต้าที่เลี้ยงไหลอยู่เอามีช่องมาหลุดถึงเมริโดครับโอ้โห สเปนขึ้นนำ2-1ครับนาทีที่78จากสำรองที่ลงมาในฟาเบียนลุยส์จังเมริโน่นะครับ โอ้ลูกยิงของมิเกลเมริโน่ ซ้าย โอ้ดูโอกาสครับแซงเป็น 2-1 จะได้ครับสเปน โอ้ดูช่องนี้ครับมาขยับหามาแล้วเหลี่ยมนี้ครับโอ้โห มาไม่ทันครับมาร์เกฮี ไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะ หลุดมาเราต้องชมคนให้ด้วยครับจ่ายพอดีพอดีเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้สเปนครับขึ้นนำ อังกฤษเป็น2-1ครับแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่จะทำอย่างไรครับอังกฤษ จะเข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายครับ นี่ครับมีช่วงเวลาที่มาทำประตูได้กันในช่วงท้ายๆเกมแบบนี้บ่อยครับในศึกยูโรครั้งนี้ครับบิลแคมยังสู้อยู่นะครับอังกฤษ เร่ง กับเวลาที่เหลืออยู่วอลเกอร์ ขึ้นดันสูงนะครับแนวรับ ไปคืนใส่สเปนบ้างมาร์เกฮี เลือกมาที่อเล็กซานเดอร์โนดูจะให้ใครได้โยกมาเห็นขอไปเองแล้วโอ้โหเจอลาปอสมาแย่งได้ครับแล้วจ่ายมาที่วิลเลียมดูความเร็วครับโอ้ยังเหลือเฟือวิลเลียมให้มาที่ดาเดโมจ่ายแล้วโอ้โหกระชากหนีจอห์นสุได้วิลเลียมเปิดมาเสาสองแล้วโอ้โหนี่ก็ไหลไปช่วยคุมอยู่ครับมงซัดมาได้แล้วอังกฤษ ได้หลุนย้อนช่วงท้ายไปถึงหน้าตัวของสเปนหรือไม่จูเบลแฮมไหลมาต่อที่แฮร์รี่เคนเคนทางขวาวอลเกอร์ได้เติมวอลเกอร์ครึ่งด้านในแล้วเจ้าตัวเลือกจะฝ่าเองมีจังหวะได้ตักบอลข้ามมาแล้วเกี่ยวด้วยซ้ายจูเบลแฮมซัดจังหวะนี้โอ้โหดูก็มาตีเสมอได้เป็น2-2ของอังกฤษจากลูกยิงของจูเบลแฮมครับอีกแล้วครับโอ้ฮีโร่ โอ้จะแพ้อยู่แล้วแต่ว่าอังกฤษดูก็มาตีเสมอได้2-2ครับจูเบลแฮม โอ้ด้วยซ้ายครับ ดูเกิดขึ้นได้นะครับยิงในช่วงท้ายเราอังกฤษ โอ้แล้วดูคลาวเกอร์ตักข้ามแนวรถเปนมาที่จะ กะว่าเช็คลายล้ำหน้าให้หมดแล้วเสียท่ายกับจูเบลแฮมแล้วครับช็อตนี้ โอ้โหไม่ล้ำหน้านะครับแล้วดูจังหวะเกี่ยวครับโอ้โหไปงัดกัน ตรงนั้นแหละครับแล้ว ถ้าสกัดนี้ก็เป็นจุดโทษได้ครับแต่เดินแบบนี้ก็โอ้เซ็งเลยครับมาดูลุยเดลาฟูเอนเต้ครับเจอทีเด็ดลูกทีมของเกเรซอเกต มายิงตีเสมอ นาทีที่89ได้ครับโอ้โหแล้วดูเวลาจะทดเท่าไหร่ครับ ขึ้นมา2นาทีอ้าวยังไม่จบก็เฟนมาใหม่ที่เฟรันตอเรส ลงท้ายเดแคไลท์มาช่วยรับแล้วเฟรันตอเรสฉีกดีได้เปิดมา เข้ามือแบบนี้ก็ไปลุ้นกันต่อในช่วงต่อแบบเสร็จอีกครึ่งละ15นาทีแล้วครับโอ้โห สู้กันสุดมันจริงครับจะเป็นแมตช์จำลองการแข่งขัน FC24 ในระบบ AI สู้กันก็ตามแต่ว่าสมกับเป็นคู่ชิงยูโร 2024 ประจำฤดูกาลนี้อย่างแท้จริงนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่จะมาชมกันต่อในอีกครึ่งละ15นาทีในช่วงของการตอบรับพิเศษครับ สัญญาณกลับมาครับมารับชมเกมต่ออีกครึ่งละ15นาทีนะครับ ยังหาบทสรุปไม่ได้หรือจะต้องตัดสินกันถ้าทำอะไรกันไม่ได้จนครบ120นาที เสมอกันอยู่ 2-2 ก็จะ ดีกาสุดท้ายในการดวลจุดโทษชี้ขาดนะครับแต่ว่ามาดูในช่วงเวลาที่ ต้องลุ้นกันต่ออีกครึ่งละ15นาทีครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับคู่นี้แข่งจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับดึกๆเลยนะครับเวลา 2:00 นนะครับรอติดตามรับชมกันได้ มาดู โรดี้ให้กับเฟรนโตเลสมาแล้วโอ้โหเบลลิงแฮมก็ไปรวบ <laughs> โอ้โหคือรู้ว่าพลิกหนีไปนี่ให้ผ่านไปอันตรายต่ออังกฤษครับต้องหยุดไว้ก่อนครับเบลลิงแฮม โอ้แล้วโชคดีที่ผู้ตัดสินมาเตือนนะครับ พอสไลด์มานี่โอ้โหดูความว่องไวในสเต็ปเท้าของดานิโอโมนะครับร้ายจริงๆครับ โยกหนีเบลลิงแฮมได้ ดูฟรีคิกดีเป็นโรดี้ครับจะรับหน้าที่ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ต้อง พิถีพิถันในแต่ละจังหวะครับลุนมองให้มาวิลเลียมส์คืนโรดี้โอโมโอ้โหพลิกมา2หนีได้แล้ววิลเลียมซัดจังหวะนี้แล้วพลิกฟอร์ดลูกเซฟโอ้โห โอ้มันไม่แรงมากก็จริงแต่ว่าทิศทางได้ครับพิกฟอร์ด ที่ยืนตำแหน่งคุมอยู่ตรงนั้นสีหน้าเคร่งเครียดแล้วครับ ลุยเดลาฟอเรนเต้ ก็น่าจะกำชับลูกทีมว่าให้เน้นๆเลยครับฟูเอนเต้ ดูสเปนเบริโนจะพลิกหนีเอาแล้วกลายเป็นอังกฤษที่ดักหน้าครับโฟเดนอยู่ข้างหน้าคนเดียวครับมีแฮร์รี่เคนที่รออยู่ย้อนคือถึงวอลเกอร์แฮร์รี่เคนกลับมาเบลลิงแฮม รอแล้วครับเทนอเล็กซานเดอร์โน พาขึ้นมาเองแล้วมีเพื่อนรออยู่ซ้ายกับขวาเลือกแฮร์รี่เคนมา ถึงเส้นหลังเปิดมามันไปเข้ามือของอูไนซิมอนครับ จะออกเร็วไม่ได้ครับอูไนซิมอนเลือกตั้งใหม่จากด้านหลังครับลูนมอง อาทิตย์สุดท้ายของช่วงตอบรับเสร็จครึ่งแรกนะครับดานิเอลโมโอ้โหแล้วตอนนี้แม่นไม่ฟาวด้วยครับเบลลิงแฮมวอลเกอร์คาร์วอลเกอร์ฝ่ามาเองแล้วทะลุช่องมาถึงจูดเบลลิงแฮมโอ้โห โอ้กับตอนนี้ยิงแห่งอังกฤษแซงเป็น3-2กับจูดเบลลิงแฮม โอ้ดวงติด ตามตีเสมอสเปนได้แล้วตอนนี้มาแซงครับในช่วงตอบรับเสร็จแล้วมายิงช่วงท้ายของครึ่งแรกในช่วงตอบรับเสร็จอีกแล้วครับ โอ้ดวงอังกฤษโอ้แฟนๆ โอ้การเจอกับสเปนแล้วนี่ครับพวกเขามาตีเสมอได้แล้วโมเมนตัมมันอาจจะเปลี่ยนกลับมาเหวี่ยงอยู่ที่อังกฤษแล้วครับโอ้โหแล้วดูจูดเบลลิงแฮมครับ อีกแล้วครับที่ ยิงประตูสำคัญแบบนี้ช่วงท้ายกับอังกฤษ โอ้โหแล้วมาไม่ทันครับเลยนะมอง โอ้โหร้ายจริงๆครับต้องชมวอลเกอร์อีกแล้วครับที่ดันขึ้นมาครับช่วยแล้วแฮร์รี่เคน ดึงตัวประกบดีให้แล้วสอดขึ้นมาแบบนี้ครับจูดเบลลิงแฮมโอ้โหในที่ที่105ครับอังกฤษ ขึ้นนำสเปนเป็น3-2ครับ แล้วเหลืออีกครึ่งเดียว15นาทีครับ โอ้อยู่ที่สเปนครับจะ ตามตีเสมอได้หรือไม่นะครับโอ้โหเอาละครับจบช่วงตอบรับเสร็จครึ่งแรก ยังมาลุ้นกันต่อนะครับเกมนี้จะอยู่กันถึงในการดวลจุดโทษเพื่อตัดสินว่าทีมใดจะคว้าแชมป์หรือไม่นะครับ โอ้ดูครับว่าเตะหูเข้มหนักแล้วครับ ลุยเดลาฟูเอนเต้ครับลูกทีม มาเจอกิจแซงเป็น 3-2 ของจริงไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ AI เขาสู้กันเองครับแอดมินก็ทำขึ้นมาเพื่อรับชมความบันเทิงแล้วก็ฝึกภาคบรรยายฟุตบอลเท่านั้นนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสกันมากมายสำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงไปก่อนครับดูบอลต่อโฟเดนมาที่อเล็กซานเดอร์โนตักข้ามมาซาก้าพักได้คืนเบลลิงแฮมจะโยกหนีโรดี้ไม่ผ่านแล้วลอสเวนดักได้ย้อนคืนครับโบโลต้าให้ที่ดานิเอลโม ออกมาซ้ายที่คูคูเรยา ให้มาที่วิลเลียมเจอจอห์นสโตนโอ้ยังได้ทุ่มครับสเปน ใจทุ่มเร็วครับวิลเลียมใช่ครับคูคูเรยา ซ้าย วิลเลียมดวลจอห์นสโตนหล้มลงไปแล้วครับแล้วกำลังก็หดหายไปเยอะครับเหลือไม่ถึง10 นาทีครับช่วงตอบรับเสร็จแล้วดานิโมไหลมาโอกาสของเฟรานตอเรสเอาพลิกมาช่องนิดเดียวโอ้โหโอ้มันไม่เป็นใจครับบอลโอ้โหเพื่อนๆเสียดาย จังหวะหลุดมาไม่ล้ำหน้าแล้วเนี่ยมันต้องโยกหนีจอห์นสโตนก่อนแล้วเข้าซ้ายมุมแคบตรงนั้นครับพิกฟอร์ดก็ยังคุมเสาได้ดีอยู่โอ้เอาครับมาดู โอ้ลุ้นของสเปนในช่วงท้ายลูกเตะมุมเลยครับ นาทีที่112เปิดมาโมราตาสะบัดแล้วไป 2-2-3 โอ้โหลูกนี้ มาเข้าไปแล้วโดนไม่ตรงกรอบครับโรดี้โอ้ปืนออกด้านหลังไปครับ โอ้โห113นาทีครับอังกฤษ เกือบจะโดนสเปนตีเสมอได้แต่ว่าเข้าชาร์จไม่ทันนะครับโรดี้เมื่อสักครู่ โอ้คู่นี้สมกับเป็นคู่ชิงอย่างแท้จริงนะครับ ว่ายังไม่จบนะครับเกมนี้ดูอังกฤษจะเล่นอย่างไรนะครับจะเข้าสู่ในช่วงของ การตอบรับเสร็จครึ่งหลังที่ จะ เหลืออยู่5นาทีนะครับ ลูกชอ ยังเอาบอลไปข้างๆแล้วนี่ครับเจอบีบก็ให้กับโฟเดนแล้วพาหนีไปครับจะเข้ามุมเลยครับโฟเดนไม่เปิดครับดึงจังหวะรอย้อนเบลลิงแฮม ดูครับครึ่งบอลแล้วโอ้ก็ ก็ คุมเวลาไว้แล้วซาก้ายิงลูกนี้แต่ ว่า <laughs> สวีดดังขึ้นนะครับ โอ้โหเป็นล้ำหน้าบูโยซาก้าก่อนถ้าเข้านี้ปิดเลยนะครับโอ้สเปน ต้องเล่นแล้วครับยังได้ลุ้นอยู่ ดูที่ว่าผู้ตัดสินจะให้เท่าไหร่ครับสำหรับสเปน118 นาทีครับตอนนี้ ต้องเปิดไว้ให้ไกลที่สุดแล้วนะครับวางช็อตนี้โอ้โหเปิดพุ่งไปไกลด้านหน้าครับแล้วเป็นแฮมที่เก็บได้ถึงวอลเกอร์อังกฤษได้ลุยต่อซาก้า เล่นกับบอลแล้วครับเทนลิซเดโนเบลแฮมทด2 นาทีครับ จะพาไปอยู่ด้านข้างไหมโฟเดนเล็งหาแล้วมีลูกชอที่ประคองอยู่ลูกชอเข้ามาเลือกถึงเบลลิงแฮมซัดโอ้โหติดบล็อกของลาปอนก็จะปิดเกม อันนี้ทดมาครบ2 นาทีแล้วครับ โอ้อีกหนึ่งช็อตนี่ครับมาบล็อกไว้ได้ทันครับ กับข่าว ปรบมือให้เพื่อนแล้วก็เหมือนจะรู้แล้วด้วยว่าไล่ไม่ทันแล้วนะครับ ในมุมของอังกฤษครับ บูโยซาก้า เล่นกับโฟเดนแล้วอยู่ที่ มุมธงแล้วนะครับดูเล่นกับเวลานะครับ วอลเกอร์อัดมาติดระนองแล้วบูสินเป่าจบเกมนี้ไปครับโอ้เป็นว่าใน แมตช์จำลองการแข่งขันครับทีมชาติอังกฤษนะครับ โอ้เอาชนะสเปนไปได้สุดมันด้วยสกอร์3-2ครับไม่รู้วันนั้นของจริงจะเป็นอย่างไรแต่ โอ้ตอนนี้อังกฤษครับใน FC24 ทำได้นะครับ โอ้มีถึง5ประตูที่เกิดขึ้นนะครับในเกมนี้แล้วโอ้แต่ละ จังหวะแต่ละโอกาสแต่ละประตูมันมีความดราม่าที่ เกิดขึ้นคล้ายๆกับสถานการณ์จริงในศึกยูโร 2024 ใน ประจำปีนี้เลยนะครับโอ้โหมาได้ประตูกัน ในแต่ละช่วงสำคัญครับ ทางลูกตีเสมอแล้วก็การเฉือนไปคว้าชัยชนะนะครับ เรานี่จะมาดูภาพบรรยากาศของทีมชาติอังกฤษแล้วครับใน FC24 จำลองแมตช์การแข่งขันศึกยูโร 2024 นัดชิงของเราครับ แล้วก็ จะได้เห็นแฮร์รี่เคนแล้วครับ ชูถ้วยแล้วครับในนี้ วันนี้จะทำได้หรือไม่นะครับสำหรับแฮร์รี่เคนต้องรอดูกันแล้วครับหรือจะเป็นฝั่งของอัลบาโร โมราต้าของสเปนที่จะได้ชูถ้วยแต่เดี๋ยวก็ยินดีกับอังกฤษไปก่อนแล้วครับในแมตช์จำลองการแข่งขันจากช่อง YouTube ของเรานะครับผิดพลาดประการใดครับต้องขออภัยแฟนๆทั้งทีมชาติอังกฤษแล้วก็ทีมชาติสเปนด้วยนะครับแต่หากเพื่อนๆรับชมนะครับคลิปในการฝึกพากย์บรรยายของเรานะครับในการพากย์บรรยายฟุตบอลผ่าน FC24 ถูกใจฝากเพื่อนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตาม channel ของเรากันไว้ด้วยเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ รับชมก่อนใครนะครับแอดมินก็อายุมากแล้วนะอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้ได้ดูทุกวันแล้วก็มีภาระงานที่ต้องปฏิบัติทำด้วยนะครับก็ต้องพักผ่อนตามสุขภาพร่างกายที่คุณหมอนั้นได้เตือนไว้ <laughs> กลับมาครั้งนี้ก็ทำเต็มที่มากก็ระวังสุขภาพเพื่อนๆเช่นกันครับดูแลสุขภาพกันด้วยอย่าลืมไปชมฟุตบอลคู่นี้ในนัดชิงด้วยนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมนี้เวลา 02:00 นบ้านเราครับทาง True Premier Football 3 แล้วก็ PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกันลาไปก่อนนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ